สวัสดีค่ะ เรากลับมาอยู่กับ Girl Frontline กันอีกครั้ง รอบนี้เอาอะไรไปดีเนาะ อันนี้แล้วกันต่อต้าน damage ฟื้นเกาะ ฟื้นเกาะซ้อนเกาะ โอเค ขอดูสตัน มาดูกันว่าเซตนี้จะ work ไหม ฉันก็มั่วถั่วไปเรื่อยนะ ชึบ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  ขวาไม่มี หรือเปล่า หน้าหลังเข้า ขวาไม่มี เอ้ย โอ้โห แล้วเพื่อนไปนู่นหมด อ้าว งานหยาบของแท้ เฮ้ย เขาหล่อ เฮ้ย ดูเหมือนเขาจะมากันเป็นแพ็คคู่ เฮ้ยชึบชึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอจะทำอะไร ขวาเข้าไหม ช้า โอ้โห ข้างบนเต็มเลย เขาหวังให้เราเหยียบกับเขาหรือเปล่านะ ไม่รู้เลย เชื้อช้า โอ้โห เต็มเต็ม ชุบ เจ็บ เจ็บ เรียบร้อยหลังแด้ มันเจ็บนะเธอ อะ เราไม่ได้เอาเจาะเกราะมาด้วยสิ เออเธอ โอ้โห เขามาไวจัง ซ้ ย ขวา ล่าง ยังไม่มี เหมือนคนที่เขาแช่เราตอนแรกเขาจะเล่นเป็นอยู่นะ โอ้โห เดี๋ยว เกราะเราแตกก็จริงแต่เราก็ชะอยากจะบอกว่าฟื้นได้ ฉันมีเกราะแต่ตัวฉันบางนะ เขาเอาเจาะเกราะมาหรือเปล่านะไม่ใช่ ส่วนอะไรวะ เพรเซฟตีไหมนะ เฮ้ยโอ้โหเอา เฮ้ยชุบ อ่า โอ้โหเขารอเล่นเราอย่างเดียวแหละ เอ้ยอื้อหือ โอ้โหอื้อหือ ยังอยู่อยู่ค่ะ โอ้โห เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษ อะไรยะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเขามาเป็นคู่แพ็คคู่ ชุบ เฮ้ยแจม เฮ้ย เฮ้ย เออแต่เลือดเรายังไม่ดี ฉันจะโดนเออ เชะเรียบร้อย โอ้โหนิดเดียวเอง ถ้าจังหวะเมื่อตะกี้ฉันไม่ตุยซะก่อนนะ ไอ้ยะ คนที่เขาไล่ล่าเรานี่นะ ว้าว ไหนดูสิ เราตุยไป3แล้ว damage ที่ทำได้ 22 โอเค ควรจะเปลี่ยนเซตใหม่ งั้นเราไปกันที่แมตช์ที่2กันดีกว่า แมตช์ที่2เริ่ม พายุเยือกแข็งเหรอ เราเคยใช้ อ่ะ เอาอันนี้แล้วกัน
I will complete this mission.
โอเค ดูเหมือนว่าเราจะ ต้องลองผิดลองถูก
Nothing. Just missing 45 for a bit.
พยา ปิดชุบ
Here, don't get in my way. I'm no worries.
เฮ้ย เดี๋ยวทำไมฝั่งนู้นเขาไม่ขยับ เกิดอะไรขึ้น เอาขยับแล้ว สงสัยช้อปปิ้งอยู่ โอเค ชุบ หลังเสา เฮ้ย เขาไม่โผล่ เขาไม่โผล่ อุ้ย เขาไม่เป็นอะไรเลยดิ อ๋อ ไม่ชอบ โอ้โห เขากลับมา ยิงเขา เก็บเกราะมาปืนเกราะ ไปชุบเจอได้ได้ได้ เฮ้ย พอเข้ามาใกล้ขยับ ขยับเข้ามาสิจะหนีให้ดู <laughs> ไอ้ยะ เฮ้ย โอเค จิด อืม damage เรายังไม่ทำให้เขาล้มนะ ชึบ โอ้โห อยู่กันเป็นนิคม มากันเยอะแท้ ชึบ นี่ ยังไงคุณก็ต้องออกมาอยู่ดี เย้เฮ เอาล่ะ เรด ชึบ เราโดนอะไรกันหนอ แอบไปช้อปปิ้งดีไหม ชึบ
Don't get in my way!
อุ้ย ทำไมรอบนี้เรามาแบบ ของมีกี่ชิ้นวะเนี่ย <laughs> เปีย ชึบ เฮ้ยของมา ฉันจะแอบโอไป ช้อปปิ้งสัก นิดนึง
Anything for my family.
เอ้ย skill ต่อต้านลด damage skill คงสภาพเลือดเต็มอันนี้ไม่ค่อย โอเค นี้ โอ้โหช้อปปิ้งเพลินมาก
What? Nothing. Just missing 45 for a bit.
เฮ้ยยะเราเจาะเขาไม่เข้า เอาเลยไง โอเค นี่
No worries. I'd do anything for my family.
เอ้ย เป็นวอลเปเปอร์ คิดอะไรเพลินๆไปหน่อย แข็งแรงเพิ่มเลือด HP เพิ่ม damage อันนี้ก็ดี เฮ้ย
Just missing 45 for a bit. Don't get in my way! I believe.
Killing spree. Don't get in my way!
จ๊ะเอตัวเองอย่างนี้เองเหรอ
Don't get in my way!
เฮ้ยเขาอยู่นี่
Don't get in my way!
จุดเดี๋ยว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 แจม อืมอย่าให้เขาจับ เธออย่าใช้ skill ใส่ฉัน โอเค ชุบชุบ อืม ปัญหาสำหรับเราตอนนี้ก็คือ มีคนเจาะเราได้ ก็ชุบเรียบร้อย โอเค ของเราแรงขึ้น ยังไงดีนะ อ่า โอเค อันนี้
I'd do anything for my family.
เฮ้ย กระสุนเจาะเกราะ อันนี้ดี แจ่ม วิชึบ โอเค อุ้ย แต่ของเราแตกแล้วเนี่ย ไปเก็บเพื่อนที่เหลือดีกว่า เฮ้ย ชึบ โอเค เราจะต้องเคลียร์คลิปให้ได้ แค่3 วิ 2 ออกไหมชึบ เฮ้ยเขาอึดอยู่นะเนี่ย ชืบ เฮ้ย จะเอ๋ตัวเอง โอ้โห โอ้โห มาเยอะ เฮ้ย ชุบ แม่เกือบไปละ เฮ้ย ชุบ ข้างบน ลงมาสิจ๊ะ ไม่ไหวจริงๆนะ โอเค อือฮึ ห้ามฮิวก็ดีนะ อันนี้มาแล้วกัน
Hold it together.
วิ่ง โอเค
Or nothing. Just missing 25 for a thing. Eyes on me.
เอ้าอือหือ
Get in my way. Eyes on me.
โอ้โดนบอทยิง ไอ้คลิป
Don't get in my way. I just want to protect everyone.
เสมอซะงั้น
Huh? Finally! I thought you'd forgotten about me.
ไอ้เหี้ยแสดงว่าเซตเมื่อกี้ของโคตรดี อ่า โอ้33 157.3 โอ้ โอเค ฝั่งตรงข้ามก็คือปืนกล damage โคตรเยอะเลย 166 ฉันถึงว่าทำไมแรงจังนี่ มากิจกรรม อ๋อ เราไม่ได้จะออก โอเค ในที่สุด
So, where's the action? I'm itching to get started.
นี่น้องปืนคู่ก็มาแล้ว ไว้หาของอัพให้น้องดีกว่า
So, where's
เยี่ยม
Oh, just getting my game face ready.
โอ้โห แมตช์เมื่อตะกี้ไม่คิดว่าจะเสมอ โอเค สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ